วันนี้อุ่นใจใกล้หมอก็มีเรื่องราวของผู้ป่วยครับที่เจอปัญหารุนแรงเกิดขึ้นในหัวใจ เพียงแต่ว่าไม่ใช่เป็นเรื่องของ การ ไหลเวียนของโลหิตนะครับไม่ใช่การขัดข้องในเรื่องของการบีบตัวของเลือดแต่เป็นเรื่องของระบบไฟฟ้าที่ในหัวใจ ผมพูดอย่างนี้ท่านผู้ชมหลายท่านก็อาจจะงุนงงสงสัยว่าเอ๊ะมีระบบไฟฟ้าหัวใจมาตั้งแต่เมื่อไหร่จริงๆเรื่องนี้มีมานานแล้วครับเพียงแต่ว่า ในวงการเนี่ยนะครับในวงการแพทย์อาจจะมีข้อมูลมีการเผยแพร่เรื่องนี้มาน้อยเมื่อหลายสิบปีก่อน แต่ว่าในทุกวันนี้เนี่ยนะครับความก้าวหน้ามากขึ้นเทคโนโลยี ก็ก้าวหน้าตามไปด้วยเพราะฉะนั้น แพทย์ก็เลยมีอุปกรณ์มีเทคโนโลยีมีนวัตกรรมทางการแพทย์เนี่ยเข้ามาบำบัดรักษาช่วยเหลือเมื่อมันเกิด ภาวะหัวใจเต้นผิดจังหวะซึ่งนั่นก็คือความขัดข้องของระบบไฟฟ้าภายในหัวใจนั่นเอง วันนี้นะครับโรงพยาบาลรามคำแหงมีตัวอย่างของการช่วยเหลือครับการใช้นวัตกรรมการใช้เทคโนโลยีทางการแพทย์เนี่ยมาช่วยเหลือผู้ป่วยที่เผชิญปัญหาในเรื่องนี้ครับ
คืออาการเริ่มแรกเนี่ยตอนแรกก็สันนิษฐานตัวเองครับนึกว่ายังไม่เป็นเพราะเราออกกำลังกายประจำเป็นนักกีฬาแต่สมัยเรียนมาแล้วทำงานแล้วก็เป็น ผู้ฝึกสอน แต่ทีนี้พอสักพักหนึ่งเนี่ย มันมีอาการประมาณเมื่อ2 ปีที่แล้วนะครับก็คือ พอเราวิ่งวิ่งไปแล้วเรารู้สึกว่ามันใจมันเต้นเร็วขึ้นแต่ตอนนั้นก็ยังไม่สังเกตอะไรเพราะช่วงแรกนั่งพักแล้วก็คือจะหายไป พอ อีกต่อมาอีกระยะหนึ่งเนี่ยมันก็เป็นอีกก็เริ่มเร็วเร็วขึ้นอีกทีนี้ไม่ใช่วิ่งแล้วพอนั่งเฉยๆเปลี่ยนอิริยาบถก็เริ่มเต้นเร็วขึ้น นอนขึ้นมาตื่นขึ้นมาก็เต้นเร็วขึ้น เราก็ยังปล่อยไว้ชะล่าใจอยู่ พอสักพักหนึ่งมันสะสมนอนดึกด้วย ภาวะทำงานมากด้วยเครียด มีวันหนึ่งก็คือเช้าวันหนึ่งอะซึ่งเราปล่อยมามัน7 เดือนแล้ว ปล่อยมาถือว่านานมาก เขามีวันตอนเช้านั้นอะ ตื่นแต่เช้าแล้วก็จะรีบกลับมาที่ทำงาน แล้วมันเกิดแบบอาการเดิมอะ ละรัวเลยตึบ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 เร็วมากครับจนแบบร่างกายมันรับไม่ไหวอะจนเหมือนไฟดับอะ ฟุบลงไปเลยอะแล้วก็แบบหลับไปเลยครับจนที่บ้านเขาต้องพยุงมาแล้วก็มาส่งที่โรงพยาบาลก็ตรวจดูเขาก็รู้ว่าเป็น อาจจะเป็นผิดจังหวะหรือว่าเป็นหลอดเลือดหัวใจตีบซึ่งมันมี2เคสซึ่งเขาไม่แน่ใจก็เลยเรียนถาม หมออาจารย์บัญชาซึ่งคุณหมอเนี่ย ก็มีทางเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องนี้อยู่แล้วซึ่งหมอที่นั่นก็เรียนสายถาม อาจารย์บัญชาก็เดินทางมาที่โรงพยาบาลนี้ครับแล้วก็ทำการตรวจเช็คว่าสาเหตุที่แท้จริงมันเกิดจากอะไร ซึ่งก็ทำการเช็ค2อย่างเลยก็คือเข้าแลบแคทดูเจาะว่าเป็นหัวใจ เส้นเลือดไขมันอุดตีบหรือเปล่า ไม่ใช่ก็ถ้าเช็คแล้วเนี่ยวันนั้นก็เช็คเลยอีก2 วันคืนนั้นเช็คเลย เช็คแล้วไม่ใช่หัวใจเส้นเลือดปกติไม่มีไขมันอุดตันทีนี้ก็มุ่งประเด็นมาที่เรื่องเดียวคือหัวใจเต้นผิดจังหวะ ตอนที่ฟุบลงไปที่ตอนเขียนรายงานนั้นมาที่โรงพยาบาลแห่งแรกมันเต้นอยู่ประมาณ300 ครั้งต่อนาทีครับ เร็วมากซึ่งหมอว่าถ้าเป็นคนธรรมดาอาจจะเสียชีวิตไปแล้ว เพราะว่าถ้าไม่ใช่นักกีฬาเพราะเราเคยเล่นกีฬามาหัวใจห้องล่างซ้ายเนี่ยค่อนข้างแข็งแรงและหนามากเพราะเราเคยเล่นกีฬามา มันจึงรับได้ แต่ว่ามันก็ไม่ใช่วิธีการที่ดีที่ปล่อยมานานขนาดนี้ และตอนที่ ที่โรงพยาบาลรามคำแหงเนี่ย เครื่องมือค่อนข้างทันสมัยมากนะครับเพราะว่ามันมีน้อยในประเทศไทยครับและต้องหมอต้องใช้กล้องแบบ3 มิติด้วยเพราะจะเห็นหมดเลยทุกมุมทุกซอกเลยต้องใช้กล้องตัวนั้นด้วยครับเพราะเราหัวใจเราค่อนข้างใหญ่แล้วก็หนามากครับ
ศูนย์โรคปวดหลังโรงพยาบาลสุขุมวิทขอเชิญร่วมสัมมนาเรื่องโรคยอดฮิตของคนทุกวัยจำเป็นต้องรักษา รับความรู้เต็มอิ่มจากวิทยากรผู้เปี่ยมด้วยประสบการณ์ ทั้งในเรื่องสาเหตุอาการ และการวินิจฉัยโรคปวดหลัง โดยนายแพทย์ณัฐพล ฤทธิรานนท์ต่อด้วยนายแพทย์ปัณวิทย์วงศ์วิวัฒนานนท์กรณีปวดหลังกับการดูแลทางเวชศาสตร์ฟื้นฟู และทศวรรษใหม่ของการรักษาโรคปวดหลังต่างๆ ด้วยเลเซอร์และคลื่นช็อคเวฟ แถมท้ายด้วยรักษาโรคปวดหลังโดยไม่ต้องผ่าตัดใหญ่ โดยนายแพทย์พูนศักดิ์อาจอำนวยวิพาทเสาร์ที่ 20 ธันวาคมนี้ เวลา 9-12 นาฬิกาที่โรงพยาบาลสุขุมวิทลุ้นรับตรวจมวลกระดูกจำนวนจำกัด สำรองที่นั่งโทร 023910011 ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย ไปมาสะดวกด้วย BTS สถานีเอกมัย
นะครับอย่างกรณีของคุณณัชนนท์เนี่ย
ครับ
ตัวก็ใหญ่ แต่ว่าอายุอย่างน้อยแค่40 ปีแล้วมาบอกว่าอาการที่เกิดขึ้นเนี่ยเกิดขึ้นมาเมื่อประมาณ2 ปีนี้เองก็แสดงว่าความผิดปกติตรงนี้เนี่ยมันเกิดจากอะไรครับ
คือความผิดปกติเรื่องหัวใจเต้นผิดจังหวะของคนไข้นี่นะของ
ณัชนนท์
คนไข้เองเนี่ยณัชนนท์เนี่ยครับเขามีความผิดปกติส่วนหนึ่งเป็นมาแต่กำเนิด
อ๋อ
คือเขามีสายไฟฟ้า
ครับ
เพิ่มเติมเข้ามา เรียกว่าสายไฟฟ้าทางด่วนพิเศษ
มีทางด่วนด้วยครับ
ที่จะนำกระแสไฟฟ้าจากห้องบนลงสู่ห้องล่าง เร็วเกินไป
เร็วขึ้น
นะครับ
ครับ
ซึ่งอันนี้เป็นมาแต่กำเนิดครับ
ครับ
แต่ยามนี้ที่ผ่านมาเขาไม่ได้แผลงฤทธิ์อะไร
อืม
แต่เมื่อมีความผิดปกติเกิดขึ้นในบางอย่างจากการใช้ชีวิตที่ไม่เหมาะสมเนี่ย
อืม อืม
ก็อาจจะทำให้หัวใจห้องบนเต้นรวนขึ้น
อืม
ไอ้เจ้าสายฟ้าทางด่วนก็ร่วมด้วยช่วยกัน
อ๋อ
ขยายผล ให้ความผิดปกติในห้องบนนั้นรุนแรงขึ้นกว่าเดิม
แล้วถ้าสมมุติว่ากรณีเขาไปเกิดอย่างนี้ขึ้นในขณะที่กำลังออกกำลังด้วยเนี่ยเป็นไงครับอาจารย์
ครับ 300ก็อาจจะกลายเป็น400 500 ครั้งต่อนาที
แล้วจะรับไหว
แล้วมีสิทธิ์เสียชีวิตตรงนั้นได้นะครับ
อืม
ถ้าดีขึ้นมาหน่อยก็อาจจะแค่เป็นลมหมดสติ
อืม
นะครับเพราะเป็นความ300 ครั้งต่อนาทีที่ห้องล่าง
ครับ
นะครับซึ่งอันตรายมากครับ
อืมแล้วการที่มีน้ำหนักเยอะเป็นร้อยอย่างนี้หรือมากกว่า80นี่มีผลด้วยไหม
มีผลหลายอย่างครับ
ครับ
คนน้ำหนักมากก็เสียเปรียบเยอะ มีปัญหาโรคหัวใจเพิ่มเติมขึ้นเยอะครับหัวใจต้องแบกน้ำหนักตั้งเป็น100
อืม
กิโลเนี่ยมันก็หนักกว่าคนอื่นเขาอยู่แล้ว
ครับ
และน้ำหนักตัวที่อ้วนเนี่ยส่งเสริมให้เกิดโรคหัวใจชนิดอื่น
อืม ครับ
ทั้งหัวใจเต้นผิดจังหวะทั้งหลอดเลือดหัวใจอุดตันทั้งกล้ามเนื้อหัวใจหนาสารพัดครับ
อืมทีนี้ เมื่อมาถึงอาจารย์แล้วเนี่ย อาจารย์ประเมินว่าในทีแรกเนี่ยอาจารย์ประเมินเลยใช่ไหมว่าต้องเป็นหัวใจไฟฟ้าในหัวใจในผิดปกติแน่ๆใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ครับคือดูจากอาการของคนไข้และจากกราฟข้อมูลที่มีอยู่เราก็รู้ว่าคนไข้มีปัญหาหัวใจผิดปกติขั้นรุนแรงแน่นอน
ครับ
นะครับเราต้องรีบทำการรักษาให้เขาโดยด่วน
ฮะ
นะครับเราก็เข้าทำการตรวจระบบไฟฟ้าของหัวใจคนไข้
อืม
นะครับโดยใช้เครื่องมือตรวจระบบไฟฟ้าที่เราเรียกว่าเครื่องตรวจภาพ3มิติ
ครับ
นะครับ นะเราตรวจพบว่าคนไข้มีความผิดปกติของระบบไฟฟ้าอยู่2อย่าง อย่างแรกคือคนไข้มีสายไฟฟ้าเกินมา1เส้น
ครับ
ในคนปกติเนี่ยหัวใจข้างบนล่างจะถูกเชื่อมด้วยสายไฟฟ้าเพียงเส้นเดียว
ครับ
นะครับซึ่งกระแสไฟฟ้าที่ผลิตจากบนจากห้องล่างเนี่ยจะวิ่งแบบ one direction คือทางเดียวเท่านั้นคือจากบนลงสู่ล่าง
ครับ
นะครับแต่ของไข้เนี่ยมีสายไฟฟ้าเกินมาอีกเส้นหนึ่ง
อืม
เชื่อมบนกับล่าง
ฮะ
และสายไฟฟ้าเส้นนี้ไม่ได้เชื่อมธรรมดานะครับเชื่อมแบบทางด่วนระบบทางด่วนพิเศษด้วยคือนำไฟฟ้าได้เร็วมาก
อืม อืม
เทียบกับสายไฟฟ้าธรรมชาติที่มีอยู่
แล้ววิธีรักษาครับ
วิธีรักษาเราก็เข้าไปหาสายไฟฟ้าทางด่วนให้เจอครับ
อืม
นะแล้วก็ทำการจี้ให้มันหมดสภาพไป
ครับ
นะครับนอกจากนี้พอเจ็บปั๊บเนี่ย เราก็กระตุ้นก็ยังพบว่าห้องบนขวายังรับวงจร300รอบต่อนาทีอยู่
ฮะ
แต่คราวนี้300รอบไม่มีทางด่วนลงนะมันก็จะลงแค่เป็นครึ่งเดียวคือ 150 150อาการก็สบายทนได้เราก็ทำการรักษาต่อโดยการตัดวงจร300รอบต่อนาทีนั้นซะ
อืม อืม อืมอืม
คนไข้ก็จะหายขาด
ซึ่งถ้าเผื่อว่าสมมุติยังไม่ทำอะไรกับตรงจุดที่สองเนี่ย ยังอันตรายอยู่ไหม
อันตรายอยู่เพราะว่าวันหนึ่งวันหน้าไอ้300รอบที่เคยจี้ไปแล้ว
ฮะ
มันอาจมีวงใหม่เกิดขึ้นได้
อ่า
มันก็แห่ลงตรงนี้ได้เหมือนกัน
อ๋อ อ๋อ